สวัสดีครับผมตัวแทนจากร้านขวัญใจการเกษตร หรือนพเก้าการเกษตรครับ มื้อนี้ได้มาส่งมอบรถ ให้คุณแม่หอมครับ อยู่บ้านทาลีตำบลทาลีครับอำเภอว่าปี ขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใส่ผลิตภัณฑ์ของยันม่าร์นะครับ EF 39แรง จากร้านขวัญใจการเกษตรครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้ามาสอบถามกันได้ครับ หรือจะเข้าไปเบิ่งรถอยู่โชว์รูมสีแจ หรือจะเข้าไปเบิ่งอยู่ร้าน สำนักงานใหญ่กุมภาวะปีก็ได้ครับ หรือจะติดต่อสอบถามเข้าไปที่เบอร์ 0819648852 ครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นหลายโปรนะครับ26 แรงเข้ากับฟรีดาวครับ 39 แรงกับฟรีดาว51แรงกับฟรีดาวครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ไป